สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นย่างหาหอยเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดเนาะครับ หอยมีบ่
มันก็มีพอได้กินครับ
บ่เห็นดำๆอยู่นั่นหอยหยังครับนั่นอยู่ในพื้นนี่ดำๆเนี่ย โอ้ บ่เฮาหานี่หาแต่หอยจูบเลยบ่
ครับผม
อ๋อ หาหอยขมหรือหอยจูบเนาะ เอาไปขายไสล่ะครับ คันหาได้แล้ว
เอาไปขายพี่น้อง
อ๋อ ขายพี่น้องเพิ่นบ่ โอ้ เห็นหลายอยู่ตัวดำปื้อๆเลยนั่น พุ้น ดำปื้อๆนี่มันบ่แม่นหอยจูบบ่หรือจั่งใด อ๋อ หอยเชอรี่บ่เอาบ่ครับ หอยเชอรี่
มันหน่วยน้อยครับ
อ๋อ มันหน่วยน้อย คันหน่วยใหญ่ก็เอาอยู่แม่นบ่ โอ้ หลายอยู่เนาะ แต่มันหันน้อยอยู่เนาะ สังเกตเบิ่งนี่หลายอยู่ ดำปื้อๆอยู่ข้างล่างนั่น
แม่นอยู่ แต่ว่ามันหน่วยน้อยครับ หอยเชอรี่เลย
ก็เลยบ่เอาวันน่ะ
ครับผม
คันหน่วยใหญ่ๆก็สิเอาอยู่เนาะ
แม่นครับ
หอยเชอรี่ แต่ว่าเลือกเอาต้องหอยจูบก่อนมันเถอะ
ครับผม
อ๋อ ครับครับ นี่แหละครับ พี่น้องครับ เพิ่นหาหอยอยู่ริมทางถนน 226 อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็ทางเข้าเมืองป้ายบ้านเหล่านะครับ พี่น้องทั้งพุ่นละ
เหล่าเพียนามครับ
บ้านเหล่าเพียนามนะครับ พี่น้องทางศรีสะเกษนะครับ พี่น้อง เพิ่นหาเก็บหอยนะครับ พี่น้องครับ เป็นหอยจูบนะครับ พี่น้อง หอยจูบหรือว่าหอยขมนั่นเองนะครับ
แม่นครับ
โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้อง พุ่นเบิ่งเพิ่นเก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่พุ่นครับ นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ วิถีชีวิตของชาวอีสานในการทำมาหากินนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ